ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายทรูมูฟเอชนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตัว 7 รหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ตทรูมูฟเอชนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่แล้วก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับแต่ก็ยังสามารถกดสมัครใช้งาน ได้อยู่นะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ตทรูมูฟตัวที่ 1 กันเลยนะครับ เน็ตทรูมูฟตัวที่ 1 กดดอกจัน878ดอกจัน55สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานนาน 1 วันนะครับ เน็ตทรูมูฟตัวที่2ครับรหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 2 กดดอกจัน935ดอกจัน31สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งาน นาน 7 วันนะครับ ทรูมูฟตัวที่3นะครับ ทรูมูฟตัวที่ 3 กดดอกจัน935ดอกจัน35สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะการใช้งานนานถึง 30 วันนะครับ ทรูมูฟตัวที่4นะครับ รหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 4 กดดอกจัน935ดอกจัน37สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว5กิกระยะการใช้งานก็นานถึง 30 วันนะครับ ตัวที่5ครับ มูฟตัวที่ 5 กดดอกจัน878ดอกจัน78สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานนาน 1 วันนะครับ เน็ตทรูมูฟตัวที่ 6 นะครับรหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 6 กดดอกจัน935ดอกจัน36สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว10กิกระยะการใช้งานนาน 30 วันนะครับเน็ตทรูมูฟตัวที่ 7 นะครับตัวสุดท้ายครับรหัสเน็ตทรูมูฟตัวที่ 7 กดดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกนะครับระยะการใช้งานก็ ใช้งานได้ถึง 30 วันนะครับก็ครบ ไปทั้งหมด 7 ตัวแล้วครับก็ลองกด กันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขอไปไว้ด้วยนะครับ